กว่าที่สิงโตจะเปลี่ยนจากงานศิลปะกระดาษและไม้ไผ่มาเป็นตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องผ่านขั้นตอนลุยกองไฟเพื่อชำระล้างและใช้เลือดไก่หนึ่งหยดผสมสีแดงแทนเลือดบริสุทธิ์เจิมดวงตาจมูกปากหัวและหางตามความเชื่อที่มาพร้อมคำกลอนภาษากวางตุ้งเชิญสิงโตจากสวรรค์มาสถิตยังสิงโตสร้างใหม่และกินผักเป็นอาหารมื้อแรก นี่เป็นครั้งเดียวเท่านั้นที่สิงโตจะไม่คายผักคืนต่างจากการเชิดตามชุมชนบ้านเรือนเพราะผักที่คายออกมามีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ เป็นสิ่งที่คุ้นเคยเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กจวบจนวันนี้นำศิษย์คณะสิงโตสมาคมกวางสิวนครสวรรค์ร่วมเบิกเนตรหรือเปิดตาณลานกลางแจ้งตามธรรมเนียมนำสิงโตใหม่ๆไปเชิดช่วงตรุษจีนทำให้วันเบิกเนตรเป็นช่วงเวลาที่ศิษย์ได้ไหว้ครูผู้ส่งต่อวิชาเชิดสิงโตมายังคณะแล้ว4รุ่นโดยท่วงท่าที่ฝึกซ้อมมาทั้งปีจะเล่นครั้งแรกเพื่อบูชาครู
เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เราได้ฝึกซ้อมมาทั้งปี และเหมือนว่าเราได้แสดงถวายครูว่าสิ่งที่เราตั้งใจมาเป็นปีเนี่ยเรามาให้ครูบาอาจารย์ได้ดูแล้วนะแต่ท่าหลักๆที่เราใช้กันอยู่ประจำก็คือจะเป็นท่าเชิดไหว้นะครับท่าเชิดไหว้ก็คือที่เราต้องใช้คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคารวะผู้ใหญ่นะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการกินส้มกินผักอันนี้คือเป็นการแสดงที่มงคลนะครับก็คือเป็นการแสดงแบบว่าเหมือนเราไปอวยพรให้กับ ผู้ชมผู้ดูอะไรเงี้ยครับผม
ไหว้ครูเนี่ยในกรณีถ้าเกิดไม่ได้ทำสร้างหัวใหม่ ก็ต้องมีการไหว้ครู นะครับ เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้ครูบาอาจารย์เรา เช่น อาจารย์เจ้าพ่อกวนอู อาจารย์เมาอาจารย์กู้หลู ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทสอนวิชาเชิดสิงโตให้กับพวกเรา ซึ่งถ่ายทอดมา น่าจะเป็นเจน 3 เจน 4 แล้วนะ
ก็มีความเชื่อนะคะว่ากระจกเงาที่อยู่บนหน้าผากของสิงโตนั้นจะรับพลังจากแสงตะวันแสงเดือนแล้วก็แสงดาวนะคะและแสงนั้นก็จะสะท้อนสิ่งที่ร้ายออกไปนะคะอย่างมีเรื่องเล่านะคะว่าวิญญาณร้ายเนี่ยก็จะกลัวเงาสะท้อนของตัวเองค่ะเหมือนกันกับคนที่ทำผิดก็จะต้องละอายต่อสิ่งที่ผิดนะคะซึ่งเวลาที่เชิดสิงโตเนี่ยสิงโตก็จะหันหัวเชิดไปทุกทิศทางนะคะแสงนั้นก็จะสะท้อนไปทั่วเลยก็ทำให้สิ่งร้ายนั้นหายไปด้วยค่ะ
ไม่น้อยกว่า 126 ปีที่การเชิดสิงโตได้รับการสืบทอดไว้ในชุมชนนับจากก่อตั้งสมาคมกวางสิวนครสวรรค์เป็นศูนย์รวมของคนเชื้อสายจีนจากกวางตุ้งที่ย้ายถิ่นฐานมาถึงปากน้ำโพและมากขึ้นในช่วงก่อสร้างทางรถไฟ เล่าต่อกันว่าบรรพบุรุษเป็นช่างไม้กับช่างเหล็กและยามนั้นฝึกหัดให้ลูกหลานเชิดสิงโตอยู่ตามลานอู่ซ่อมเครื่องยนต์ ต่อมาเล่นประจำงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ทุกวันขึ้น4 ค่ำเดือนอ้าย ตรงกับงานฉลองตรุษจีน เชื่อมกับศรัทธาว่าครั้งหนึ่งเกิดอหิวาตกโรคระบาดที่ปากน้ำโพ ราวปี 2460 ถึง 2462 ชาวบ้านพึ่งพาร่างทรงเจ้าพ่อแควใหญ่ หรือเจ้าพ่อเทพารักษ์ ให้ทำพิธีรักษาจนหาย ทำให้สืบต่อประเพณีแห่เจ้า และมังกรกับสิงโตเป็นสิ่งคู่ขบวนแห่ โดยปีนี้ตรงกับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จัดมาถึง 105 ปี
คนปากน้ำโพทุกคนเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยก็จะซึมซับแล้วก็ได้เห็นภาพของการเชิดสิงโตของการ เชิญ อัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเนี่ยออกแห่ นะครับเมื่อออกแห่แล้วเนี่ยเด็กๆทุกคนหรือคนที่เกิด ใหม่ทุกคนเนี่ยก็จะได้พบได้เห็นและมีความผูกพันกับ การเชิดสิงโตซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นความเชื่อซึ่งจากการเกิดโรคระบาดเมื่อ100 กว่าปีและสิงโตของสมาคมเราเนี่ยเป็นสิงโตคณะแรกที่อัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยออกแห่เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในสมาคมของเราเราก็จะปลูกฝังในเรื่องของความดีเรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องของความกตัญญู
สิงโตนี่จะมีลักษณะทางฮวงจุ้ยนะครับกับความเชื่อทางเต๋านะครับที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เราเคยเห็นยันเสือคาบดาบที่แปะตามทางสามแพร่งใช่ไหมครับนั่นก็คือการป้องกันสิ่งชั่วร้าย หัวสิงโตทั้งหัวเนี่ยสร้างตามคติความเชื่อฮวงจุ้ย แล้วก็ความเชื่อทางเต๋าแบบนั้นเลยนะครับมีกระจกมีการรับพลังจากดวงดาวดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็ลักษณะสีลักษณะโหนก ลักษณะเขา พวกนี้เนี่ยเป็นคติความเชื่อทางเต๋าและฮวงจุ้ยหมดเลย ที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป เวลาสิงโตเนี่ยขยับหัวซ้ายทีขวาทีเนี่ย ก็คือ ไล่สิ่งชั่วร้ายจากบ้าน เวลาเข้าบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยจะปราศจากสิ่งชั่วร้ายเลย แล้วก็นำความเป็นมงคลเข้ามาด้วยนะครับ คือในส่วนประกอบของแต่ละอย่างในหัวสิงโตเนี่ยครับก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายดีๆทั้งนั้น
เอกลักษณ์ของหัวสิงโตจากกวางตุ้งหรือสิงโตใต้จะถักแบบฝัดซ้านหรือปากกระดก ไทยเรียกว่าหัวยักษ์ เดิมมีขนาดใหญ่แสดงถึงพลังอำนาจของสัตว์มงคลสวรรค์ตามลักษณะเด่นที่ยืมมาจากมังกรเขียว หงแดง เต่าดำ และเสือขาว ที่เชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สี่ทิศ ซึ่งการเชิดสิงโตเคยเกือบสูญไปพร้อมการปฏิวัติวัฒนธรรม แต่ถูกรักษาไว้ในฮ่องกง และย้อนกลับมาในกลุ่มคนเชื้อสายจีน ที่อาศัยในเอเชีย ยุโรป อเมริกา ออสเตรเลียทำให้ไชน่าทาวน์ทั่วโลกคงธรรมเนียมเชิดสิงโตกวางตุ้งในงานมงคล ทั้งท่วงท่าโบราณและพัฒนามาสู่การแข่งขัน ปัจจุบันหัวสิงโตมีขนาดเล็กลง แต่แฝงความหมายไว้กับเครื่องประกอบ เช่นกระจกส่องสะท้อนกลางหน้าผาก ที่สื่อถึงความรอบรู้ปัดเป่าภัยร้าย กิมฮวยหรือดอกไม้ทองคำผูกร่วมกับโบแดงที่มีตำนานเล่าเชื่อมโยงว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนจากสิงโตที่ผู้คนหวาดกลัวมาเป็นผู้ปกป้อง โดยในประวัติศาสตร์การต่อต้านราชวงศ์ชิง การผูกโบแดงไว้บนเขาของสิงโต เพื่อแทนสัญลักษณ์การต่อสู้ และให้จดจำการหลั่งเลือดเนื้อด้วยจิตวิญญาณ น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน